ทำอะไร
ใครให้ติดตรงพื้นด้วยนะ
ทำอะไร ทำอะไร
ใครให้เล่นแป้ง
ทำอะไร
ฮะ
ไอ้ขุน เอ็งทำอะไร ทำอะไร เอ็งทำอะไร ฮะ แต่เช้าเลย ฮะอ้วน เฮ้ย ไม่รู้อะไรมาส่ายหัวทำไม
ใครทำเล่นแป้งเนี่ย เล่นแป้งทำไม เล่นแป้งทำไม เล่นแป้งทำไมใครทำ ใครทำ เนี่ยใครทำ อย่ามาเถียงนะ เถียงเหรอ เถียงพ่อเหรอ ใครทำ ตายหน้าหน้าหน้า
ทำอะไรอ่ะ ฮะ
อะไร ฮะ อยู่นี่